ที่สื่อมวลชนเนี่ยถามว่าเอ๊ะ เปลี่ยนทนายไหมอะไรนะครับผมก็บอกแล้วว่า คนเดิมมาแหละนะครับนะเพราะทั้งหมดเนี่ยมันก็ เป็นวิธีการแผนการนะที่ไม่สำนึกนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราไม่รอพยานฐานนะครับนะวันนี้ เดิมเนี่ยผมจะเข้าไปวันนี้จากการที่นัด คุณแอมเขาไว้นะครับนะเพราะว่าวันนั้นเนี่ย ต้องสังเกตนะครับว่าแอมเนี่ยเขาเขียนหนังสือถึง เจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับเพื่อจะขอพบผมแล้วบอกว่าจะให้การรับสารภาพนะครับผมก็เข้าไปเมื่อวันซืนนะเขาก็บอกว่าเขาจะรับสารภาพแล้วนะแต่ว่าในคำพูดของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่การสำนึกผิด นะมันไม่ใช่การรับสารภาพมันเป็นการจะเบี่ยงเบนนะครับให้เราเนี่ยเข้าใจไปในทิศทางอื่นโดยมีคนสอน นะครับแต่ว่า เมื่อเราสอบไปเนี่ยนะครับนะ คืออย่างนี้ ต้องเรียนว่า ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับแต่การสอบสวนเนี่ยเรามีวิชาชีพในการสืบสวนสอบสวน วันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ก็ทราบว่าเมื่อวานเนี่ยทนายคนเดิมเข้ามานะครับแล้วก็วันนี้แอมก็ บอกว่า ไม่ขอให้การใดๆทั้งสิ้น นะครับและพร้อมทั้ง ไม่ขอลงลายมือชื่อด้วย นะครับนะเพราะฉะนั้น มันก็จะเข้าสิ่งที่เราตั้งพื้นฐานเอาไว้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือ วิธีการนะอันแยบยล นะครับการที่จะทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ย เชื่อและหลงทางนะครับซึ่ง มันใช้ไม่ได้หรอกวิธีการอย่างนี้นะครับนะเพราะวันนี้เนี่ยนะครับ ผมนั่งสอบด้วยตัวเองเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าแต่วันนั้นก็บอกไปแล้วว่า คุณจะพูดอะไรมันก็ได้นะครับนะแต่พูดอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับนะแต่สิ่งที่เราจะรับ การจากการซักรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะเหมือนที่ผมเรียนนะครับ แม้ว่าเขาไปรับว่าเขาฆ่านะแต่เขารับในข้อเท็จจริง นะครับมันก็ทำให้เราได้ประโยชน์ไปเยอะนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาก็เลยไม่พูดดีกว่าพูดเดี๋ยวก็ออกไปเยอะอีกนะครับนะเจอตำรวจซักไปซักซ้ายซักขวาไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่มาแล้วนะจากเดิม ยื่นเจ้าที่ราชทัณฑ์ยื่นจดหมายมาจะขอพบผมวันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่มาไม่ขอพูดเลยดีกว่าพอพูดเดี๋ยวก็หลุดไปอีกนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้รอเรื่องการรับสารภาพนะครับเพราะพยานหลักฐานเนี่ยมันนับไปหมดแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ย วันนี้ ก็ต้องชมเชยชุดทำงานนะครับนะเราทำงานทุกวันนะครับผมเรียนนะครับตั้งแต่9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มทุกวันนะครับแล้วนั่งกันเต็มวอลลุ่มนะเพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยมันมาอยู่ที่นี่หมดนะครับ วันนี้ผมกำกับเองนะครับนะไม่มีใครลุกไปไหนนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยสำนวนแต่เราเนี่ยเร็วมากนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าทำให้เรามีเวลาที่จะขยาย เพิ่มในคดีต่างๆได้เยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการที่จะ จับใครเพิ่มเติมไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเวลานิดหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบว่าถ้าถึงก็ต้องถึงถ้าไม่ถึงก็ต้องไม่ถึงนะครับนะส่วนเส้นทางของไซยาไนด์นะครับกำลังใกล้จะได้แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวก็น่าจะสัก สองสามวันนะครับก็คงจะทราบแล้วคือวันนี้สิ่งที่เราต้องหานะครับคือไซยาไนด์ได้มันยังไงอันนี้เราหาได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวอีกสัก2-3 วันนะเดี๋ยวผมจะเรียนให้สื่อมวลชนทราบสองนะครับใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างอีกไหมนะครับเมื่อเราได้เส้นทางไซยาไนด์ มายังไงใครเอามาสั่งยังไงนะครับเราก็จะพบว่ามีตัวละครเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับก็มีแค่นี้เองนะครับแล้วจากนั้นก็จะไปไล่ในส่วนของโรงงานเจ้าที่รัฐเจ้าที่ของกรมโรงงานนะใครมีความผิดก็ต้องว่าไปนะครับนะส่วนเว็บพนันนะก็ต้องดำเนินคดีไม่ใช่เฉพาะแอมนะครับทั้งหมดที่เล่นเว็บพนันอันนี้ นะมันเป็นความผิดก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมด นะครับนะส่วนใครเป็นบัญชีม้าวันนี้พรบกฎหมายใหม่ออกมาแล้วบัญชีม้ามีโทษหนักขึ้น ก็ต้องเตรียมตัว ไม่มีคนก็มีคนเดียวแหละนะ ครับก็ไม่มีใครนะครับตัวสามีเขาก็ไม่ยุ่งนะครับนะคือออฟเนี่ยเราแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับนะแต่ออฟเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการตายนะครับนะแต่เขารู้เห็นเรื่องของการอย่างนี้เราต้องมีคดีเขานะครับส่วนไหนที่เขาไม่รู้เห็นเราต้องให้ความเป็นธรรม นะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนต่างเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะไล่ดูนะครับว่าใครเกี่ยวข้องเพิ่มเติมไปนะครับเดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวสักวันสองวันเนี่ยสักสองวันเนี่ยเดี๋ยวรู้นะครับ
แสดงว่าวันนี้พนักงานสอบสวนเข้าไปที่เรือนจำคือแทบจะไม่ได้สอบถามหรือว่าสอบปากคำอะไรเลย
ไม่ครับวันนี้เราจะสอบอะไรเขาก็ไม่ขอเซ็นชื่อ นะเขาก็ไม่ขอพูดไม่ขอให้การเราก็ต้องให้ตามสิทธิ์เขานะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดิมผมว่าจะเข้าไปนะครับแต่ว่าฟังจากการรายงานแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับเพราะมันก็ตรงกับสิ่งที่เรา ตั้งพื้นฐานเอาไว้อยู่แล้วคืออย่างนี้ วันนี้สิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียวคือต้องสำนึกผิดนะครับนะผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียวคือต้องสำนึกผิดนะครับตราบใดที่เขายังไม่สำนึกผิดนะครับนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ
แล้วเกมที่เขากำลังเล่นเล่นอยู่นี้ เขาต้องการอะไรอะคะ
ไม่เขาไม่มีอะไรเขาต้องการจะเขาเชื่อว่าเขารอดจากคดีนี้ นี่เข้าใจไหมครับ สิ่งสำคัญคือที่เขา มองอยู่เนี่ยเขาเชื่อว่าเขารอดแน่จากคดีนี้ นะครับแต่ว่าเขาไม่รู้ในสำนวนเราในเนื้อสำนวนเรานะครับเพราะฉะนั้นผมถึงไม่ให้สัมภาษณ์สื่อในเรื่องของอะไรในสำนวน นะเพราะว่า ใครก็ตามทนายก็ตามก็ต้องฟังอย่างการสัมภาษณ์ของผม นะวันนี้ผมจะไม่ให้ทนายมารู้รายละเอียดในสำนวนการสอบสวน แต่เพราะฉะนั้นเขาถึงเดินไม่ถูกนะครับ ไม่ส่วนนี้เขาเป็นทนายเขาสามารถจะแนะนำได้นะครับเขาก็เป็นทนายเขาสามารถแนะนำลูกความเขาได้นะครับแต่ว่าส่วนไหนที่เขาเกี่ยวข้องที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายเดี๋ยวเราไปแยกดูอีกทีนึงนะครับนะเดี๋ยวเราต้องรู้ความรอบคอบนะครับเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า ตำรวจเราเนี่ย แจ้งข้อกล่าวหาทำได้นะแต่ไม่ใช่ไปถึงศาลศาลต้องยกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแจ้งข้อกล่าวหาด้วยพยานหลักฐานอย่างเป็นธรรมนะครับไม่มีทางนะครับผมเคี่ยวเข็นอยู่ไม่มีทางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเรียนตรงว่าในเรื่องนี้นะครับนะ ไม่มีใครมาล็อบบี้หรอกครับนะเพราะฉะนั้น แล้วไม่มีใครกล้าล็อบบี้ด้วยถ้าผมกำกับเองนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยใครเห็นก็ ไม่มีใครอยากช่วยนะครับนะในสังคมไทยเรานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างเดียวที่ เขาทำได้คือเขาต้องสำนึกผิด นะครับนะเมื่อไหร่สำนึกผิดแล้วก็คุยกัน นะครับนะเพราะถ้า วันนี้ผมเชื่อว่าสุดท้ายนะครับเขาต้องสำนึกผิดสำนึกผิดเพราะอะไรครับเพราะจำนวนต่อพยานหลักฐาน แต่นั่นอาจจะเป็นในชั้นศาลนะครับนะถ้าเป็นในชั้นศาลเนี่ยก็คงจะไม่มีโอกาสได้คุยแล้ว
หมายถึงแอมคนเดียวหรือคนอื่นด้วยครับ
นะครับ ก็ วันนี้เราแจ้งข้อหาไป กี่คนก็จำนวนนั้นนะครับแต่จะเพิ่มจากนี้ไหมเดี๋ยวเรากำลังดูนะครับนะ
ยังมั่นใจว่า
เราก็คงจะสมจำนวนทั้งหมดแล้วนะครับ
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแอมเพิ่มเติมในเรื่องของการปลอมเอกสารปลอมในการใช้
ก็มีบางส่วนที่ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปดูผมจำไม่ได้นะครับคือวันนี้เราผมให้ผู้สอบสวนเนี่ยรวบรวมทั้งหมดแล้วไปแจ้งทีเดียวนะเดี๋ยวเหลืออะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเรียนทราบ
พฤติกรรมอธิบายได้ไหมว่าเขาปลอมและใช้เอกสารปลอมแบบไหน
อ๋อก็คือแผ่นป้ายทะเบียนรถ แผ่นป้ายรถไอ้รถคันที่ของที่เอามาจากอุดรของแด้ เมื่อเขาเอามาเนี่ยเขาเอาแผ่นป้ายทะเบียนปลอมมาใช้ อันนั้นน่ะคือปลอมไม่ใช่เอกสารราชการปลอม นะอันนี้
มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปลอมเอกสารไปทวงหนี้คนตายไหม
ยังไม่พบตอนนี้ยังไม่พบครับ นะครับให้ไปเก็บเพิ่มเติมนะหลายๆส่วนนะครับนะเพื่อจะละเอียดมากขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ที่ท่านเข้าไปหาเขาครั้งแรกแล้วเขาร้องขอพบท่านเนี่ยการรับฟังข้อเท็จจริงจากเขาแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงเนี่ยรวบรวมกับพยานหลักฐานนะจะมีคนอื่นอีกคนที่จะโดน
วันนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย มีเขาคนเดียวนะครับในเรื่องฆ่า มีเขาคนเดียวแต่ว่าเรื่องฆ่านะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย วันนี้เหมือนเรื่องพยานหลักฐานเนี่ยก็แจ้งออกไปแล้วแต่ว่าจะมีใครมาเกี่ยวเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังไล่อยู่นะเดี๋ยวขอสัก2-3 วันเดี๋ยวก็จะรู้นะเดี๋ยวถ้าถึงใครผมเรียนให้ทราบเลย นะครับ นะ
ถ้าเกิดว่า จะไปไหมคะ
ไป
แล้วก็ระบุว่าจะต้องคุยกับ
ผมไปหมดอ่ะนะคืออย่างนี้คือไม่ต้องห่วงจะขอพบกี่ครั้งผมไปหมดอ่ะนะจะขอพบผมคืออย่างนี้เมื่อเราเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับเราต้องเปิดกว้างนะครับเราต้องเปิดกว้างนะแต่ว่า เรารู้อยู่แล้วนะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับนะอย่างวันก่อนเขาขอพบผมเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า ไปคิดให้ดีนะครับ นะครับไปคิดให้ดีนะครับเวลาติดแล้วมันติดนานนะครับนะเพราะก็เตือนไปเยอะแล้วนะครับนะแต่ว่าวันนี้เมื่อเขาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องเขาตัดสินใจถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของอย่างเขาคืออย่างเดียวคือต้องสำนึกผิดนะครับนะวันนี้เขายังไม่สำนึกผิดนั่นเองนะครับนะ